ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน เดือนหนึ่งแล้วก็ มา พร้อมใจกัน จัด อาหารหวานข้าวเครื่องไทยธรรมเหล่านี้เนี่ย มาถวาย บูชาแด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ จากการกลั่นของหยาบนี้ให้เป็นของละเอียด และก็ประกอบด้วยวิชาธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน การทำอย่างนี้ก็เรียกว่าบูชาข้าวพระกันนะจ๊ะ บูชาข้าวพระแบบ เข้าไปถึง ตัวจริงของความเป็นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย คือพระธรรมกายนั่นเอง ที่อยู่ในอายตนะนิพพาน ซึ่งก็จะมีอานิสงส์มาก เป็นบุญใหญ่เป็นบุญวิเศษ เฉพาะ หมู่คณะ ที่มีมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรม นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นง่ายๆเกิดขึ้น เพื่อ ผู้มีบารมีแก่มีธาตุธรรมวิเศษเท่านั้น และสิ่งนี้ก็ทำต่อเนื่องกันมายาวนาน หลายสิบปีแล้วนะจ๊ะ โดยเฉพาะ ของหลวงพ่อเองก็ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 2506 นับมาถึงวันนี้ก็ 43 ปีมาแล้ว นะจ๊ะ ตอนนั้นอายุได้ 19 ปี อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนที่ ใน DMC นั่นแหละ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีการบูชาข้าวพระแบบนี้ ล่วงหน้า10 กว่าปี ได้เริ่มต้นจาก คุณยายอาจารย์ทั้งสองท่าน คือมหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น และก็มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เริ่มต้นเพียงสองท่าน แล้วก็ค่อยๆขยาย กันเพิ่มขึ้น บ้านหลังเล็ก พอล้นแล้วก็ มาบ้านธรรมประสิทธิ์ ทั้งสองหลังนี้ก็อยู่ในวัดปากน้ำภาษีเจริญ พอล้นอีกแล้วก็ย้ายมา ที่วัดพระธรรมกายซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม ในพื้นที่196ไร่ และต่อมาก็ได้ เป็นวัดพระธรรมกาย การบูชาข้าวพระก็ทำกันอย่างต่อเนื่องในทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ผู้มีบารมีแก่ๆมีท่าทางแก่ก็มารวมกัน จนกระทั่ง ทาง อาคาร สราชตุมาราชิกานะรองรับไม่ไหว ก็ต้องขยายออกจากนอกวัดพระธรรมกาย มาสร้างสภา ธรรมกายสากลหลังคาจักร ซึ่งสร้างเมื่อปี
ครับ
2528 นับจากนี้ไป 21 ปี ตรงนั้นจุได้ 10,000 คน แต่ก็ล้นแล้วล้นอีก และก็เกิดภาพเก่าๆซ้ำๆนั่นแหละ คือต้องไปเช่าเต็นท์มากาง กันแดดกันลมกันฝน ฝนฟ้าตกมาทีถ้าไม่มีลมก็ปัญหาน้อยหน่อย ถ้ามีลมแรงก็เต็นท์ก็พังกันไปก็ ต้องซ่อมแซม แต่ว่า ผู้มีบุญมีบารมีแก่ก็ไม่ได้ท้อถอย เราก็ยังประกอบพิธีบูชาข้าวพระเรื่อยมา กระทั่งล้นมากๆเห็นว่า สมควรที่ จะสร้างที่รองรับใหม่ และคิดว่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว คงไม่ขยายใหญ่ไปกว่านี้แล้วแหละคือสภาธรรมกายสากลหลังนี้
ครับ
ก็จุได้หลายแสนคนทีเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าผู้มีบุญมีบารมีแก่ๆของหมู่คณะ มีจำนวนมาก แต่ว่ากระจัดกระจายกันไปพัดพลากกันไปก็มี โดยเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมานี่ หลายล้านนะจ๊ะ มากมายทีเดียว แต่พุทธันดรนี้ถูกย่อทั้งอายุ ร่างกาย พื้นที่ ทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่นี้ แต่ขนาดนี้นี่ สำหรับ คนในยุคนี้ที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ก็จะ ไม่เพราะไม่เคยเห็น เห็นมีแต่วัดเล็กๆแล้วก็ทำกันไป ตามธรรมเนียมปฏิบัติให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากัน พอเรามาทำ ใหญ่ๆซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรมันก็ พอประมาณ ก็จะ ตกอกตกใจนะจ๊ะ
ครับ
ตกอกตกใจวิตกกังวลกัน กลัวจะมีปัญหาอะไรต่างๆซึ่งที่จริงพวกเราทุกคนได้รับทราบมาเลยว่า ถ้าใครอยู่ตั้งแต่ยุคบุกเบิก ตั้งแต่บ้านธรรมประสิทธิ์เรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้ จะเห็นว่า เราเป็นผู้ก่อการสงบ ก่อความสงบ
ครับ
ไม่ใช่ก่อความวุ่นวายเลย ทบทวนหน่อยเถอะ
ครับ
มีใครไปก่อความวุ่นวายบ้างไหมจ๊ะ ไหนไหนยกมือที่ในกล้าหาญ ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
เรามีแต่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย นี่ คือผู้ที่ ระแวงก็ต้องระแวงกันไป
ครับ
ผู้ที่ไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจ แต่ก็เพิ่มความเข้าใจ ขึ้นอีกเยอะ เพราะข้อวัดปฏิบัติของหมู่คณะเรานี่เป็นเครื่องยืนยันว่า เรามาแสวงบุญอย่างเดียว ตั้งใจจะสั่งสมบุญ เพราะรู้วัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติ ชีวิตจะมีสุขและความสำเร็จได้ก็เพราะบุญ อีกทั้งความตายไม่มีนิมิตหมาย และก็ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราเองที่สั่งสมบุญ บุญที่เราทำนั่นแหละจึงจะเป็นที่พึ่งกับเรา เราจึงมาสั่งสมบุญเป็นปกติ เพราะฉะนั้นนี่ก็50 กว่าปีแล้วสำหรับการบูชาข้าวพระ เราก็คงจะยังทำกันต่อไป แล้วก็เป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคนจะต้องไปทำความเข้าใจ ให้กับเพื่อนมนุษย์ ว่าวัตถุประสงค์ชีวิตเกิดมาเพื่อการนี้ มาสั่งสมบุญบารมีอย่างที่เราท่องกันทุกวันนั่นแหละ นั่นคือวัตถุประสงค์ชีวิต เขาจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ก่อการดีนะจ๊ะ
ครับ
นี่ก่อความสงบเรียบร้อย ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ
ครับ
ถ้าจะติดเหรียญควรติดกันทุกคนเลยเนี่ย เหรียญปราบมาร
กล่าว
เหรียญอย่างอื่นจะไปเอาเลย
ครับ
จะได้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงมหาปูชนียาจารย์
ครับ
ที่ท่านอุทิศชีวิต ค้นพบวิชาธรรมกายกลับมา เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านยังมี เมตตากรุณาถ่ายทอดความรู้มายังพวกเรา ให้เราได้ปฏิบัติตามท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ต้นเดือนนี้ก็ จะต้องมีต่อไปเดือนละครั้ง อย่าขาดกันนะลุงนะ อย่าขาดกันเลย เสียดายที่ เรายังมองไม่เห็นบุญที่มันเกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระนี้ ถ้าเราเห็นนี่ เราจะเข้าใจคำที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ว่า อย่าขาดบุญอาทิตย์ต้นเดือน เพราะบุญมากมายมหาศาลนี่เดียว การถวาย ภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวก็มี อานิสงส์เป็นอสงไขยอัปปมาณัง ถวายสังฆทานก็ เช่นเดียวกัน ทีนี้ ความเป็นพระพุทธเจ้าคือธรรมกาย ถวายถูกธรรมกายก็คือถูกความเป็นพระพุทธเจ้า อานิสงส์ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากัน จะต่างกันตรงที่ว่าถวายมากพระองค์ แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเกิดขึ้น ได้ยุคละองค์นั้น กับหนึ่งก็ไม่เคยเกิน5 องค์
ครับ
ที่เป็นต้นวิชาธรรมกาย ขยายธรรมกาย ไปสู่พระสาวก เป็นพระอริยบุคคล เป็นพระอรหันต์กัน ก็จำนวนหนึ่งเท่านั้น แต่นี่ วิชาธรรมกายไปถวายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะนั้นเรื่องบุญนี่มหาศาลมากนะจ๊ะ จึงไม่อยากให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากว่า ไม่เจ็บป่วยเหลือขนาดที่เข้าโรงพยาบาลแล้วมาไม่ไหวจริงๆจะยังมาได้มาเถอะ นะจ๊ะ มาเอาบุญนี้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่บุญใหญ่อย่างนี้ ทำไมเราจึงไม่ได้รับผลบุญทันตาเห็น เหมือนดังในสมัยพุทธกาล ก็เพราะบุญใหญ่นี้ หมดเปลืองไปกับ การเอาไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดมานับภพนับชาติไปทั่วนั่นแหละ เอาไปกลั่นไปแก้ธาตุธรรมของตัวเราเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เพื่อที่ว่า ครั้งต่อไปในการมาเกิดสร้างบารมี เราจะต้องมีความพร้อมกว่านี้ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการสร้างบารมี และเรามุ่งไปสู่ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ และก็ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ถ้าบารมีของเราเต็มเปี่ยม เราก็จะได้ตรงนั้น แต่มันหมดเปลืองไปกับการที่ เราไปใช้แก้วิบากกรรมวิบากมานี่แหละ เพราะฉะนั้น เราไม่ควรขาดนะจ๊ะ เราเกิดกันมานับภพนับชาติไปถ้วน แต่ละชาติก็มีข้อผิดพลาดทั้งนั้น ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไม่มากก็น้อย เนี่ยมันหมดไปอย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่า เราประคับประคองตัวของเราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เราก็จะได้บุญเนี่ยเน็ตเน็ต ไม่ต้องหมดเปลืองไปใช้กับการแก้ไขสิ่งเหล่านั้น เพราะวิบากกรรมเกิดขึ้นด้วยบาปศักดิ์สิทธิ์ และแก้มก็ต้องแก้ที่บุญศักดิ์สิทธิ์ บุญศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำนี่แหละถึงจะไปสู้กัน ไปสู้รบปรบมือกับพญามารเนี่ย นี่แหละจ้ะเราจึงจำเป็นจะต้องมาสั่งสมบุญกันไป โดยเฉพาะบุญพิเศษที่ต้นเดือน ส่วนบุญปกติทานศีลภาวนาก็ ต้องให้สม่ำเสมอ โดยเฉพาะพรรษานี้ เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ซึ่งเหลืออีกแค่6 วันก็จะออกพรรษากันแล้ว อย่าให้ความตั้งใจดีของเราตั้งแต่ต้นพรรษานั้นเป็นมันนะจ๊ะ หรือศูนย์เปล่า หรือพูดไปงั้นๆเอง เป็นคำหรูๆสวยๆ